สวัสดีครับ
พ่อครับ
เสื้อพ่อแจกหมดยังวะ เหลือไว้พ่อหรือเปล่า
เหลือดิครับเหลือเหลือ
เหลือนะ
พ่อพ่อครับคนดูเขาดูคลิปเขาบอกว่า
ชุยชายชุยฉี
อืม
เขาอยากฟังพ่อพูดจุยชาจุยชี
เขาอยากฟังพ่อพูดครับ
ไอ้พวกนี้มัน พ่อก็ตั้งหน้าตั้งตา ท่องเหลือเกินถูฉีฉาถาเอง
ชุยชาย
เออชูฉีชาชา
ถ้าถ้าใครในไลฟ์งงว่าชุยชายชุยชายคืออะไรนะคะไปดูคลิปนะคะ
เออ มันแกล้งพ่อได้เนียนมากพ่อมันเคยตั้งตาทำงานขนาดนี้
เฮ้ย
เอามาจับจับเสื้อนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเบสโทรแล้วพ่อบอกว่าเขาคือผู้โชคดีได้รับเสื้อ
ผมผมรักคำสิงครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรอจับให้เอง
อ่อนอะไรพ่อจับ
อ๋อเดี๋ยวให้แกโทรเองคนนั้น
เป็นการไลฟ์ที่วุ่นวายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเบสนะคะ
สวัสดีนะครับผมตรงๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เทวาใช่ไหมคะ ค่ะพอดีพี่เป็นผู้โชคดีค่ะที่ซื้อเสื้อ seasonal ไปค่ะแล้วก็ตอนนี้เราจับฉลากลูกค้าที่เคยซื้อไปค่ะแล้วก็ถ้าแล้วตอนนี้เราจะให้รางวัลก็คือเป็นเสื้อสองตัวแล้วก็รูปแล้วพร้อมลายเซ็นค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ คือ
อ่า
คือเบสอะตื่นเต้นแบบว่าเบสแบบบางบางคนโทรไปเขาก็แบบกรี๊ดใช่ป่ะบางคนโทรไปเขาก็นิ่งเกินอะไรเงี้ยหนูก็เลย
ก็ตกใจก็ตกใจ
หนูก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรพอทุกอย่างมันเงียบเกินอะ
ดีแล้วดีแล้วไม่ได้คุยกับพ่อถ้าคุยกับพ่อเขายิ่งฟังไม่รู้เรื่อง อ่าเดี๋ยวพ่อ
ไอ้พ่อจั
อ้าวให้
จับให้รางวัลนึง
บให้พ่ออ่านด้วย
พ่อจับให้พ่อจับครับเดแล้วเดี๋ยวพ่ออ่านรายชื่อด้วย
ได้
ได้เอาพ่อจับแล้วครับนี่คือการสุ่มหนึ่งคนนะครับพ่อ
ผู้โชคดีได้แก่ สมรักคำสิงไม่ได้โม้
พ่อเขียนมาเองอะ
ไม่ได้โม้
พ่อ
ก็จับเห็นเห็นนะ
พ่อเขียนมาเองอะ
ก็จับเห็นเห็นนะเมื่อกี้
พ่อเตรียมมาจะรู้เลย
ใครไปเสียมอะไรนี่สมรักคำสิงไงเห็นไหมจับขึ้นมาเห็นเห็น เห็นทุกคนทุกคน
อ๋อแต่ไม่แต่ไม่มีเบอร์มีกติกา
อ่าก็ นี่
โทรเอาไปเลย
พ่อไม่มีเบอร์โทร
เอาเหรอพ่อก็ไม่รู้ว่าทำยังไง
เอาเบอร์
สมรักคำสิง
เอาเอาจับจับจับ
อ่ะ
นี่ นี่ โอ้โหเลยชื่ออะไรวะ
ยาก เรื่องจำได้ชื่อยากด้วยเอา คนเก่งภาษาไทย
จับนานๆจับทีชื่อยากอยู่ด้วยฮะณปะพัด สายแสนอ่า
อ่า
ถูกปะ
ถูกครับถูกนะประพัฒสายแสนนี่ครับ
เออ โอ้เรียนเรียนสูงอยู่ชั้นชั้นสี่เนี่ยพ่อเรียน
นี่นะประพัฒสายแสน
เรียนชั้นสี่
สี่ อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เบนเรียนชั้นเจ็ดอะที่มหาลัย
เบส ให้เบสโทรแล้วบอกว่าเบส เบสนะคะตรงๆนะครับแล้วให้พ่อ ให้พ่อพูดน่ารักสมรักนะครับ
เออโอเคโอเคได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อให้พ่อแบบคุยกับเขาด้วย
เมื่อกี้จับได้สมรักคำสิงห์มันมันฟาวอีกไม่มีเบอร์โทร
พ่อต้องพูดชุยชายชูสีให้เขาฟังด้วยชุยชายชูสี
ฮะ
จาก
อะไรนะ
ชุยชาย
ฉุยฉาย
ชุยชายชูสี
อ่าโทรไปแล้วนะครับ
ดูแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะเบสนะคะ
ครับผมตรงๆนะครับ
สวัสดีครับเมื่อกี้ผมจับเห็นเห็นเลยณประพัฒน์ โอ้โห ผมจับให้คุณแล้วเนี่ยณประพัฒน์ เสียนสาม
สามแสนใช่ไหมฮะ สามแสน
สายเซ สายแสน
สายแสน
เออสายแสนทำไม สายสายแสนมันไม่พันกันเลย มันเยอะจัดอะสายอะ
โอ้คน
อุ้ยเป็นคน
อ๋อ
อีสานคนอีสาน
อีสานด้วย
เอออยู่อยู่บ้านไหนครับอยู่บ้านไหน
ครับพ่อ
โอ้บ้านเดียวกันของ
อุ้ยมา ขอนแก่น
คนขอนแก่นหน้าตาดีดี
เฮ้ยแล้วพ่อก็จับได้คนขอนแก่นพอดีด้วยอ่ะ
เออโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้ว ว่าไม่แกล้งเขาแกล้งพวกเราแหละ
ค่ะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวส่ง
ครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมส่งไปตามที่อยู่เดิมครับ ครับผมขอบคุณครับ อ่าไปเรียบร้อยกี่คนแล้วครับโอ๊ต
เอ๊ะ ตอนนี้เหลืออีกหกจับได้หกแล้วก็เหลืออีกหกครับแล้วก็
อ่า
ในไลฟ์ก็คือคนเดียวอีก
อ่าเอาในไลฟ์อ๋อไปคนเดียวงั้นเราในไลฟ์ต่อดีกว่าเบส
ไลฟ์ต่อก็ ใช่
ได้ครับแล้วแต่ซี อี โอครับผม
ได้
ผมไม่ได้ไปกินข้าวบนดาดฟ้าครับผม
โอ้โหแต่พ่อ
โควิดใกล้จะหมดแล้วครับผมผมอยากกินข้าวบนดาดฟ้าครับผม
พ่อนี้มายังดี
ผมได้ไปครั้งเดียวแล้วไม่ได้ไปอีกเลยครับผม อร่อยมากเลยครับแต่ผมอยากกินผมไม่ได้ไปอีกเลยครับผม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาคุณหนูไปนะเนี่ยดูดิพ่อทำมาสมรักคำสิง โอ้โหเขา
เขาเตรียมมาแต่บ้านนู้นน่ะ
เขาเตรียมมาตั้งแต่บ้านอ่ะไลฟ์สดดีกว่าเอาละครับผมจะสุ่มต่อนะครับปั๊บ ฟ้าบนี่
นั่นน่ะ
ไปเลยนะครับผมกดสุ่มไปแล้ว
พี่ต้องกดเร็วมากเมื่อกี้ดูไม่ทันเลย
แต่ว่าเขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่า
อย่าปฏิเสธกันเลยรับรักกันเถอะ
บอกอะไร <laughs>
เปล่า
เอาเขาไม่เข้ามา แสดงว่าเราต้องสุ่มใหม่ ปั๊บ เราส่ง เอาใหม่เอาใหม่
คุณกดไปแล้วเมื่อกี้คุณตรงๆคุณกดแล้วคุณก็กดส่งออกไปเลย
อ้าวใช่อ่ะปั๊บ
ส่งไปเลย
เนี่ย
ใครก็ได้ส่งไปเลยก่อน
ปั๊บ เราสุ่มไปแล้วนะครับเขาจะเข้ามาหรือเปล่า ลุ้นครับทุกคนอ้าวไปแล้วนะครับโอ๊ตสองคนแล้วใช่ไหม
อ่า
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าต่อต่อไลฟ์อีกไหมต่อไลฟ์อีกดีกว่าเพราะว่าพี่เกิดอยากแจกหมวกนะครับนี่ครับ
ซี อี โอ เนี่ยเขาไม่ได้ทำตามแผนสักนิด
<laughs>
แล้วก็นั่งแผนตั้งแต่เมื่อคืน
นี่ครับผมอยากแจกหมวกครับนี่
นี่
ซึ่งตอนนี้
ใบที่ใส่เลยใช่ไหมพี่ตรง
พี่
ใบนี้เลยใบพี่เพราะว่าตอนนี้มีใบเดียว ผมมีใบเดียวนะครับตอนเนี้ย เพราะว่าของของเราเตรียมส่งไปแล้วแหละแต่แต่ตอนเนี้ยผมถืออยู่ที่มือมีแค่ตัวเดียว
หมวกสีดำสวยมากทุกคนเรื่องจริงดูดิ
นี่ อ่าเป็นการแจกหมวก หมวกนี้ให้ไลฟ์สดดีกว่า อ่า ใส่เสร็จปั๊บนี่ให้ดูอันนี้ด้วยนะครับนี่ข้างหลัง
ฮะ อะไร
นี่ครับข้างหลังนี่ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย
ซีโอแจกเก่งมากใช่ค่ะ
หมวกครับเบส
เอ้านึกว่าใส่แล้วก็ยื่น
เอางี้ดีกว่าถ้าไลฟ์ ถ้าไลฟ์ ไม่ติดเราจะมาในนี้แทน หนึ่งคนปั๊บ
อ๋อถ้าถ้าเราสุ่มไลฟ์ไปแล้วเขาไม่รับเราก็จะให้ในในรายชื่อ
ใช่ เราจะสับกันไปสับกันมาอ่าครับส่งไปแล้ว
แล้วแต่ซีโอค่ะเดี๋ยวผมไม่ได้กินข้าวที่ดาดฟ้าค่ะ ซีโอใส่หมวกแล้วหล่อมากเลยค่ะ
เฮ้ยปฏิเสธ เขาปฏิเสธ
เฮ้ยคนในฉลากก็มีสิทธิ์สิครับ
เฮ้ย งั้นแสดงว่าคนในฉลากนะครับ นี่นะครับปั๊บ สุ่มดีกว่า ก็ต้องสุ่มเลยนะเมื่อกี้พี่หลงไปแล้ว
หนูก็โดนด่าอีกว่า
ชื่ออะไร
รัชนีนามขันค่ะ
รัชนีนามขัน
ถูกเถอะหนูอ่านถูกเถอะ
อ่าถูกครับรัชนีนามขัน อ่าลองโทรเข้าไปนะครับนี่ครับรัชนีนามขัน
ไม่ปิดเบอร์
เอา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 เบอร์มาพี่เดี๋ยวคนเขาเห็นนะ
โอ้เจ็บเจ็บโอ้ไม่ทับขาโอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวใส่หมวกนะครับ
อุ้ย ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงก่อน
อ่าโทรไปครับ
สำคัญมากเราอยากเออพี่เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้
อย่าหันจอนะมันเห็นเบอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเบสนะคะ
ตรงๆนะครับ
พอดีว่าเอ่อพี่คือผู้โชคดีค่ะที่สั่งเสื้อ Seasonal ไปแล้ววันนี้เราจับฉลากค่ะให้เป็นของรางวัลให้หมวกค่ะ
ให้หมวก หมวกหนึ่งใบครับเป็นหมวกสีดำครับ
ของ Seasonal ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบ อ๋อขอบคุณ
ครับแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมส่งไปตามอะไรนะฮะ
อะไรนะคะ
กำลังดูไลฟ์สดพอดีเลย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ยินดีด้วยที่ได้หมวก
ใช่ครับ
แต่แต่จะได้อันที่ที่พี่ตรงใส่อยู่เลยนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมให้อันที่ผมใส่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าหมวก
กินแล้ว
ทุกคนก็จะแบบว่า
นะครับไปแล้วเรียบร้อย
ทุกคนจะงงไหมว่าเบส พอพูดโทรศัพท์พูดพอ
<laughs>
เบสเขินน่ะเบสทำอะไรไม่ถูก
ต่อเลยเบสต่อ
หนูหนูอ่านอีกแล้วเนี่ยแล้วคนเก่งภาษาไทยก็ไม่อ่าน
อ่านบ่อยๆจะได้ชินไง
ไม่เขาโยนให้เราไงให้เราดูเป็นคนแบบไม่เก่งภาษาไทยให้เราดูเป็นคนแบบอืม
เอาใจแล้ว เพื่อไว้ข้าวบนดาดฟ้าข้าวดาดฟ้า
นิพาพรแซ่อั้งเหรอ
ใช่ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวพี่โทรบ้างดีกว่ามาเดี๋ยวพี่กดโทรเอง ไหนกดแล้วเราโทรยังไง
นี่นี่นี่กดตรงนี้
ศูนย์เก้าแปดเอาลืมลืมลืม
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยกดผิดอีกอ้าวอ้าว ซี โอ
อ่า
โอเคถูกแล้ว
คุณนิพาพรแซ่อั้งโอเค
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมตรงๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเบสค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะ
ค่ะพี่คือผู้โชคดีค่ะที่สั่งเสื้อ seasonal ไปค่ะแล้วตอนนี้เราจับฉลากผู้โชคดีค่ะได้รับของรางวัลพิเศษจากเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะค่ะดีใจมากเลย
เอ่อได้ดูไลฟ์สดไหมฮะ
ไม่ทันดูอะค่ะ
อ๋อต้องไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับก็สิ่งที่จะได้ก็จะเป็นกล่อง seasonal นะครับแล้วก็มีเสื้อดำคอลเลกชันใหม่นะครับหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อขาวอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น มีแค่สิบห้าตัวเท่านั้นครับที่ทำมาแยกอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีรูปให้นะครับพร้อมลายเซ็นอะอะไรนะฮะ
ขอลายเซ็นด้วยนะคะ ค่ะ ขอลายเซ็นด้วยนะ
ได้ครับผมมีรูปให้พร้อมลายเซ็นเลยครับ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับ
ซื้อลายเซ็นนะคะพอดีเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่า
พี่ถอดให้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 พี่เขาเลยเนาะเดี๋ยวพี่ใส่นานแล้วเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อน
ได้ได้ได้ครับอันนี้หมวก
หล่อแล้ว
ไปแล้วนะครับหนึ่งคน
เจ็ดคน
ตอนนี้ไปแล้วเจ็ดคนแล้วคนในไลฟ์
สองคน
สองคนได้หมวกไปอีกหนึ่งคน โอเค
อ่ะซีโองงไหมเหลืออะไรคะ
ตอนนี้นะครับ <laughs> ก็งงๆอยู่นะครับอ่ะเบสจับต่อ
น่ะแล้วก็ให้ไปอ่านว่าแล้วทั้งคลิปเดี๋ยวได้อ่านทั้งคลิป
จะได้เก่งไง
อ่ะ สุรัตวดีรังสีปัญญา
โอ้โห
เออ
โอเคถูกต้อง
คุณต้องเช็คด้วยเหรอคะ
โอเคสุรัตน์วดีนะครับสุอ๋อโอเคลืมลืมลืมจะพูดจะพูดเบอร์
อะไรน่ะน่ะน่ะ
จะพูดเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพี่ถือนิ่งๆสิ ตื้อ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 ดื้อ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  ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ
อ่าโทรไป
ตื้อต้องมีเสียงด้วย
นี่เขาคุยกับใคร
สวัสสวัสดีค่ะเบสนะคะ
ผมตรงๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะพี่คือผู้โชคดีค่ะที่สั่งเสื้อ seasonal ไปค่ะตอนนี้เรากำลังจับฉลากลูกค้าที่อุดหนุนเสื้อ seasonal ค่ะจะได้รับของรางวัลพิเศษค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ดูไลฟ์สดไหมฮะ
ดูค่ะ
อ่าแสดงว่ารู้แล้วว่าจะได้อะไรนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ พี่เป็นคนขอนแก่นนะพี่
ค่ะ
อ้าวเป็นคนขอนแก่นบ่ครับ
อ๋อ
ครับพี่อยู่บ้านใกล้ พ่อสมรักเลย
อ้าว
อยู่อยู่อำเภออำเภอไหนคะ
พี่อยู่พะยืนจ้ะ
โอ
อ๋อโอเคค่ะไว้ไว้พ่อกันเอ่อมือวันสงกรานต์เดี๋ยวหนูสิไปเล่นน้ำ
้ โอ้สงกรานต์อีกนานเลย อีกนานเลย
หนูหนูไปเล่นน้ำหนูไปเล่นน้ำทุกๆสงกรานต์ค่ะ
ไม่เห็น ถนนข้าวสารเด้อ
โอเคค่ะอ๋อปกติหนูเล่นถนนข้าวเหนียวถนนข้าวเหนียว
แม่นจ่ายอยู่ตรงหน้าเส้นทันน่ะถนนข้าวเหนียว
แมนค่ะแมน แถวนั้นค่ะหนูหนูไปเล่นบ่อยค่ะ โอเคค่ะไว้ไว้พ่อกันที่ขอนแก่นด้วยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
อ๋อ จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่พาพี่พาอุดหนุนสีดำอยู่นะคะ
โอ้
อ่า
ยขอบคุณหลายๆค่ะสีน้ำงามแท้ๆงามค่ะค่ะ
โอ้ยอย่างง่ายคือยังผู้สาวซีอีโอละค่ะ
อ้า ไปคือเบาไปนู่นไป
ค่ะคนขอนแก่นมีแต่ผู้งามตัวเราเบส
โอ้ยแมนค่ะแมนอีหลีอันนี้แมนแมนหลายค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูวางแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่แล้วหนูพูดภาษาอีสานแบบแป่งๆมากไม่ได้พูดนาน
โอ้แสดงความยินดีด้วยครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเนี่ยเขาคนเมื่อกี้เขาดูไลฟ์สดเราด้วย
คนขอนแก่น ใช่เวลาเบนไปเล่นขอนแก่นเอ้ยไปเล่นน้ำสงกรานต์จะไปเล่นที่ขอนแก่นค่ะถนนข้าวเหนียวข้าวสารเนี่ยหนูเดินประจำ
อืม
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวอายไปกับ
หนูก็ต้องเดินประจำหนูคงไม่ไปนอน
อายสิเล่นจังซีแมนบอ
อ่ะต่อครับต่อเลยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวคนดูจะ
พี่อ่านบ้างเธอพี่อ่านบ้างเธอ
คนดูจะไม่ได้หลับไม่ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวคนดู
คนที่เก้าคนที่เก้า
หนูอ่านผิดอีกอ่ะ คนที่เก้าเลขสวย
โอ้ใครตกไม่
คุณคุณคุณซีโอคุณควักจนใบเขาตก
ปั๊บ พรกมล สไตล์บาร์ ที่พี่อ่านถูกป่ะ
พี่ยังถามอยู่เลยถ้าพี่อ่านผิดแล้วหนูอะ สไตล์บัส
สไตล์บัส
เออสไตล์บัส
สไตล์บัส
บัส
นี่ครับ
สไตล์บัส
บัส
ผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมแต่ก็เนี่ยประมาณนี้ โอเค